สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ KreAteme นะครับ ดัดยืด KreAteme นะครับ ซึ่งเป็นแบบสูตรเดียวนะครับ ใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำเบอร์1นะครับ ตัวนี้จะเป็น Heat Softening Cream นะครับ เบอร์1ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวน้ำยาดัดน้ำยายืดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ปริมาณ 970 ml นะครับ และเป็น นวัตกรรมใหม่ของการยืดดัดนะครับจาก KreAteme นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรพิเศษนะครับ มี hydrolyzed คอลลาเจนนะครับ แล้วก็จะมีโปรตีนคอลลาเจนที่สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม โดยไม่เสียความชุ่มชื้นในขณะที่เรากำลังเปลี่ยนโครงสร้างผมนะครับ และด้วยนวัตกรรมใหม่เนี่ย ผลิตด้วยอุณหภูมิต่ำครับจึงมีสูตรพิเศษนะครับ และผสม Hairplex นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะ ซึ่งสามารถป้องกันความร้อนได้ดีในขณะทำการยืดหรือดัดนะครับ รวมไปถึง Hairplex นะครับ Formula นะครับตัวนี้นะครับสามารถยับยั้งเส้นผมที่เสียหาย จากการใช้ความร้อนสูงในขณะทำผมและปกป้อง เส้นผมจากการถูกทำลายด้วยความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ และทำให้ผมนุ่มด้วยนะครับ ซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับตัวน้ำยายืดเบอร์หนึ่งเนี่ยออกแบบ ให้ช่วยงานช่างผมได้ มีประสิทธิภาพนะครับ และ พัฒนากระบวนการดัดและยืดให้เกิดความรวดเร็ว และก็ถนอมเส้นผมอีกด้วยนะครับ ซึ่งน้ำยาเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวเนี่ยจะเป็นแบบสูตรเดียว ซึ่ง เราจะ หลังจากที่เรา สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบำรุงเส้นผมแล้วเราก็จะใช้ ตัวน้ำยาเบอร์หนึ่งลงบนปลายผมที่เราจะทำการ ปรับโครงสร้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะ เป็นการดัดปลายนะครับ เราก็จะลงน้ำยาที่ปลายผม ซึ่ง มีช่างหลายท่านถามว่าลงแล้ว ต้องทิ้งน้ำยาไว้กี่นาทีนะครับ ซึ่ง ตามหลักนะครับในการทำงานเนี่ย เราจะใช้ การตรวจเช็คตลอดเวลานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อเราลงไปแล้วเนี่ยครับ เราจะ เช็คความยืดหยุ่นพร้อมกันไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเบอร์หนึ่งตัวนี้นะฮะน้ำยายืดเบอร์หนึ่งนี้จะเป็นกลิ่นที่แบบไม่ฉุนนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ซึ่ง เหมาะสำหรับ ร้านซาลอนและช่างเสริมสวยที่ทำงานในห้องปรับอากาศนะครับ หรือว่าห้องแอร์นะครับ ซึ่งทำให้ ลูกค้านะครับและช่างนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยนะครับ และเบอร์หนึ่งนี้นะครับ ตัวนี้สามารถ ทำการรีดนะครับเขาเรียกว่าขับตัวสารเคลือบออกมาได้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะมีคลิปต่อไปนะครับซึ่งคลิปนี้ จะมาแนะนำว่าเบอร์ 1ตัวนี้ ทำหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตัวต่อไปที่ผมจะมาแนะนำ การใช้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า พอลงน้ำยาเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเช็คความยืดหยุ่นไปในตัวเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราทิ้ง น้ำยาไว้นานนะครับจน เกินระยะเวลาที่ผมเส้นผมทนได้เนี่ย มันก็จะเกิดการช็อตนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าอย่าให้ผมแห้งนะครับ ผมต้องชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ นี่นะครับเราก็จะเช็คความยืดหยุ่นไปตลอดนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตอนเนี้ย ผมที่เราแบ่งเป็นช่อเป็นช่อนะครับสามารถ เริ่ม คลายโครงสร้างแล้วนะครับซึ่ง การคลายโครงสร้างนะครับ ถ้ายิ่งการคลายโครงสร้างได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนะครับเราเช็คแล้วว่าการคลายโครงสร้างสูง ก็จะเป็นผลดีต่อการดัดหรือว่าการยืดนะครับและเป็นเหตุผลที่ ทำไมบางทีผมแห้งและชี้ฟูนะครับเห็นไหมครับนี่คือผม ที่คลายโครงสร้างแล้วนะครับเมื่อทำการลงน้ำยาแล้ว ปรับโครงสร้างและเช็คความยืดหยุ่นแล้วเราก็จะนำไปล้างนะครับ ล้างออกให้สะอาดนะครับ ล้างออกให้สะอาดเลยนะครับซึ่ง เราจะใช้ตัวแชมพูนะครับ KreAteme+ Collagen นะครับ สระ อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อชะล้าง ครีม แล้วก็ บำรุงไปในตัวนะครับรวมไปถึง แชมพูตัวเนี้ยไม่ได้เป็นแชมพูที่เปิดเกล็ดผมนะครับดังนั้นสามารถบำรุงได้เลยนะครับ และ ล้างออกให้สะอาดซึ่ง เราจะใช้ตัว P3 นะครับเป็นตัวบำรุงปิดท้ายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะบำรุงผมกรณีผมที่แห้งเสียนะครับหรือว่าผมแห้งเสียปานกลางนะครับ เราจะใช้ตัว P3 ในการบำรุง นะครับ ก่อน นำไปเป่าแล้วก็ นำไปล็อกโครงสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะนี่ก็เป็นการทำงานหรือว่าการใช้งานของ น้ำยายืดเบอร์ 1นะครับ